พูดจาภาษาไทย
พี่หนูคะไม่รู้พี่ทินไปโกรธใครมาค่ะแต่เช้าเลย เดินเข้าบริษัทมาหน้าตาบูดบึ้งทำท่าทางฟึดฟัดด้วยนะคะ เหมือนจะไปมีเรื่องกับใครยังไงอย่างนั้นนะคะ
อืมจริงเหรอจ๊ะ เดี๋ยวพี่ต้องเข้าไปดูซะหน่อยละ เป็นอะไรนะพี่ชายเรา พี่ทินคะ ได้ข่าวมาว่าอารมณ์เสียตั้งแต่เช้า ดื่มน้ำเย็นๆสักแก้วนะคะ จะได้สดชื่น
ขอบใจจ้ะ
เห็นน้องๆบอกว่าพี่ทินสุดหล่อไม่รู้ไปโกรธใครมา ออกยักษ์ออกโขนตั้งแต่เช้าเลย
นี่น้องหนูครับมาว่าพี่เป็นยักษ์เป็นโขนเหรอ
เปล่าค่ะ หนูไม่ได้ว่าพี่ทินเป็นยักษ์เป็นโขนนะคะ ออกยักษ์ออกโขนเป็นสำนวนไทยค่ะ สำนวนออกยักษ์ออกโขนมาจากการเล่นโขน ออกยักษ์หมายถึงออกท่ายักษ์ ซึ่งมีท่าเต้นโครมคราม เมื่อใช้เป็นสำนวนออกยักษ์ออกโขนมีสองความหมาย ความหมายที่หนึ่งหมายถึงการเล่นสนุกอึกทึกครึกโครมอย่างออกท่ายักษ์ในการเล่นโขน มักใช้กับเด็กที่เล่นคะนอง เช่น เด็กผู้ชายชอบเล่นออกยักษ์ออกโขน ความหมายที่สองหมายถึงทำท่าและออกเสียงตึงตังด้วยความโกรธ เช่น วันนี้หัวหน้าโกรธใครมาก็ไม่รู้ ออกยักษ์ออกโขนแต่เช้าเลย
ก็ไม่ถึงกับโกรธหรอกนะ แค่อารมณ์เสียกับคนที่พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
อารมณ์เสียไม่ดีต่อสุขภาพจิตนะคะ ที่สำคัญจะทำให้แก่เร็วด้วยนะ
จริงเปล่า งั้นอารมณ์ดีละทำงานต่อ
กลัวแก่ละสิ
แน่นอนเด็กยังเด็กยังเด็กยัง
อย่าลืมดื่มน้ำที่หนูเอามาให้ด้วยนะคะ ไปทำงานดีกว่า
ขอบคุณครับพี่หนูครับ เออ ต้องอารมณ์ดีเสียนะ
พูดจาภาษาไทย